ประมูลสามหลวงสอง วันนี้เรามีสินค้าตัวใหม่เข้ามาจากร้านใกล้เคียงนะครับ เป็นช่อฟ้า ผู้ที่นำมาฝากได้แจ้งเราว่าเป็นช่อฟ้า จากวัดในท้องถิ่นในหมู่บ้านเล็กๆ ในจังหวัดเชียงใหม่ คาดว่าน่าจะเป็นไม้ ฉำฉานะครับ อายุเก่าแก่ นะครับ งานแกะสลักอาจจะไม่ละเอียดแต่ความเก่าแก่ได้แสดงให้เห็น ฝีมือในระดับชุมชนนะครับสำหรับผู้ที่สนใจเกี่ยวกับงานช่อฟ้า ของชุมชนเก่า ถิ่นล้านนานะครับอยากให้เข้ามาเยี่ยมชม ที่สนามหลวงสองประมูลสนามหลวงสองเราได้นะครับ โดยจะเริ่มประมูลกันทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา บ่ายโมงครึ่งเป็นต้นไปครับ เรามาติดตามดูรายละเอียดของ ช่อฟ้านี้ได้นะครับ ครับสนใจร่วมประมูล กับประมูลสามหลวงสอง อย่าลืมนะครับทุกวันเสาร์ อาทิตย์ หลังเวลาบ่ายโมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับ